สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ กับเรื่องราวของ 5 คำถามค่ะ ถามกันเลยค่ะ เดือนมีนาคมปี 2567 คำถามแรก ชาวราศีกันย์คือใคร ไปเกี่ยวข้องกับใคร เป็น คนต่างถิ่นที่ค่ะ เป็นนักเดินทางนะคะ สัญจรไปมาพบกับคน ต่างถิ่นไปไกลก็คนต่างแดนนะคะ โชคดีนี้ไปยาวๆนะคะ กับการเริ่มต้นได้รับผิดชอบ โครงการงานใหญ่นะคะ ก็ได้พบกับผู้คนต่างที่ต่างถิ่นมาเป็น ผู้ร่วมการงานสนับสนุนการค้าค่ะ เป็นนักเดินทางค่ะ งานเกี่ยวข้องงาน ค้าขายกับคนต่างถิ่น คน แปลกหน้านะคะ พบแล้วก็ใช้ชีวิตในแต่ละวัน ให้ผ่านไป เมื่อได้รับผิดชอบแล้วก็ ปล่อยวางนะคะไม่ไปแบกหามอะไรให้หนักเหน็ดเหนื่อย ก็เริ่มต้นใหม่ในแต่ละวันผ่านไปค่ะ เป็นนักเดินทางท่องเที่ยวนะคะ พบผู้คน ติดต่อเดินทางมาร่วม การงาน มีโอกาสได้ เป็นเจ้าของธุรกิจของตนเอง ไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครค่ะต้องเดินทางค่ะ ท่องเที่ยวไปด้วย ทำการงานไปด้วยค่ะ มีความสนุกสนาน ร่าเริง เหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง ไปดูกันที่ WhatsApp เกิดอะไรขึ้น ไปเกี่ยวข้องกับอะไร การเงินกำลังจะหมุนมานะคะ กับการค้าค่ะ กับหุ้นส่วนค้าขายค่ะ แต่ถ้าในเรื่องของคู่นะคะ ถ้าหยิบยืมเงินมีโอกาสไม่ได้คืนนะคะการเงินหมุนไปไม่หมุนกลับนะคะต้องประคับประคองอย่าให้มีการหยิบยืมกันค่ะ ภายใต้ของ ไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะโดยเฉพาะคนอ่อนไหวกว่านะคะอุปสรรคปัญหา ถ้าไปเกี่ยวข้องแล้วราหูอยู่ในเรือน ปัตตนิ ราหูเล็งลัคนานะคะอีก1 ปีนิดๆหนึ่งก็จะได้ พบกับแรงกระตุ้นให้ตนเองมีความหวังกำลังใจนะคะได้มีการเงินหมุนมากับการเดินทางติดต่อการค้าขายกับหุ้นส่วน ชาวราหูนะคะ การงานอาชีพตนเองเข้าไป ร่วมด้วย ก็จะได้ พบกับ การเดินทางไกลนะ มีผลตอบแทน จาก การเข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคมค่ะ Where ที่ไหน ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบ การเปลี่ยนแปลงไป ชื่อเสียงไม่คงอยู่ ตำนานคงทนนะคะ หงุดหงิด กับสิ่งที่มาแล้วก็ไปนะไม่มีอะไรที่คงทนถาวรอันนี้ราหูอะนะ WhatsApp เกิดอะไรขึ้นแวร์ที่ไหน ก็ที่ ราหูเล็งลัคนาก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงก็อย่ารีบด่วนใจร้อนนะคะ การ เปลี่ยนแปลงไปทะยานมุ่งไปนะขึ้นแล้วก็ร่วงร่วงแล้วก็ขึ้นได้ใหม่นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งเก่าๆรกรุงรังออกไปขจัดให้จบสิ้นไปก็ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนอยู่ในแวดวง ของ การที่ตนเองราหูเล็งลัคนานะคะมีโอกาสได้พบกับ ชีวิตใหม่มีความหวังกำลังใจค่ะ ได้เริ่มต้น ชีวิตที่สดใสข่าวดีที่รอคอยนะคะรออีกนิดนึงค่ะราหูเล็งลัคนา เกี่ยวข้องกับการลงทุนที่เสี่ยงแล้ว ดีค่ะ เว้นเมื่อไร กัดไม่ปล่อยนะคะสู้สุดใจขาดดิ้น ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อยู่ให้ห่างไกลอะไรก็อยู่ให้ห่างไกลจากอารมณ์นะคะอย่าทำอะไรตามอารมณ์ค่ะ ฟ้าเปิดสดใสข่าวดีที่รอคอย ที่ไหน where when เมื่อไหร่นะคะนะ การได้ เข้าไปมี ส่วนร่วมนะคะ กับการลงทุน ลงทุนแล้วมีความเสี่ยงนะได้เดินทางแล้วก็ได้พบกับ คนทางไกลนะคนต่างถิ่น นะ ตนเองนะเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการเฉลิมฉลองความยินดีค่ะ ใน1 ปีนี้แหละค่ะ ราหูเล็งลัคนา การลงทุนแล้วสำเร็จค่ะ สดใสค่ะ คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ Why?